สวัสดีครับ บ่าวไทยภูพานครับผมวันนี้ก็มาอัปเดตสวนป่านะครับอัปเดตต้นพยุงนะครับอันนี้เป็นพยุงไทยนะครับเพื่อนๆปลูกพยุงไทยก็ปีนี้เข้าปีที่ เขาเรียกว่าอะไรปีที่10แล้วนะครับ พยุงไทยปลูกทีแรกก็อยู่ที่ประมาณ 1,000 ต้นนะครับตอนนี้เหลืออยู่ที่สวนหมายถึงว่าต้นที่ใหญ่ขนาดนี้เนาะเดี๋ยว ให้ดูลำต้นก่อน นี่ นะครับนะดูให้ดูมือผมนะกับ ต้นพยุงนะครับอันนี้เป็นพยุงไทย10 ปีนะครับนี่ลำต้นก็ นี่นะจะอยู่ประมาณนี้เลยเดี๋ยวให้ดูแปลน ไปข้างบนก่อน อันนี้มีแตกง่ามด้วยนะเดี๋ยวให้ดูต้นลำต้นตรงที่ไม่แตกก่อนว่า โตได้ขนาดไหนนะครับ ก็เนี้ยครับ ความสูงนะครับจะอยู่ที่ประมาณ12 ถึง 15 เมตรอันนี้มันมืดๆนิดนึงเนาะ12 ถึง 15 เมตรนะครับ ความสูงของต้นพยุงนะครับสวนป่า นะครับ อันนี้คือปลูกในพื้นที่นะครับเกือบ3 ไร่นะครับเดี๋ยวแปลนกล้องให้ดูฝั่งโน้นก่อน นะครับไปนะครับ3 ไร่ ก็จะมีเดี๋ยว มีพวกต้นที่เป็น ยางนาแล้วก็ไม้อย่างอื่นด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเดินชมเนาะอัปเดตสวนป่าไปเรื่อยๆเลยนะครับ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับก็ ตัดหญ้าไปรอบนึงแล้วนะครับ ตัดหญ้าไปรอบนึงที่เหลือก็นั่นแหละครับ กะว่าจะให้แบบ พ้นใกล้ๆฤดูพ้นหน้าฝนแล้วนะครับก็จะมาตัดอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็คือให้แบบมันเขาคุมดินไปก่อนนะ นี่นะครับต้นพยุงสวยนะครับเพื่อนๆสวยมากๆเลยพยุงไทยนะครับ ก็มีแต่งกิ่งบ้างไม่แต่งกิ่งบ้างนะครับ เพราะว่ามันเราปลูกเยอะเนาะก็ดูแลไม่ได้เราแค่ ตัดหญ้าก็โอเคแล้วนะครับได้หญ้าได้เอาหญ้าให้เขาเนาะ นี่ สังเกตแล้วนะครับต้นพยุงไทยนะ จะโตดีในลักษณะที่เป็นดิน ที่เป็นดินเนินๆนะครับเป็นดินโพนดินอะไรอย่างนี้นะครับเขาจะไม่ค่อยชอบที่แบบชุ่มน้ำนะครับดูต้นนี้ นี่ครับพยุงไทย9 ปีจะ10 ปีดู โอ้โหนะครับ ถือว่า มันก็โตเป็นบางต้นนะถ้าเราจะบอกว่าโตดีก็ มันไม่เสมอไปนะครับมันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบ ต้นพันธุ์นะครับ หรือว่าพวกเกิดปัญหาที่เราปลูกไปแล้วเกิดปัญหาที่แบบว่ามีแมลงเจาะนะครับทำให้เขาแบบชะงักการเติบโตหรือว่า โตไปได้ระดับหนึ่งก็ตุยไปก็มีนะครับเพื่อนๆมันไม่ได้ว่า ต้นใหญ่ๆนะครับไม่ได้การันตีว่าเขาจะรอดนะครับเพราะว่าที่สวนผมก็มีตัวอย่างให้เห็นแล้วนะครับ เดี๋ยวอยู่ฝั่งโน้นนะครับเสียดายมากต้นใหญ่ไปแล้วแต่ก็คือ สรุปก็คือยืนต้นแล้วครับแล้วก็ตุยไปนะครับสาเหตุก็นะครับเกิดจากแมลงนะครับแมลง นะครับแมลง เข้าไปแบบเจาะกินกระพี้ไม้นะครับแล้วทำให้ต้นไม้นะครับ ขาดท่อน้ำเลี้ยงนะครับขาดท่อน้ำเลี้ยงไปแล้วก็ทำให้ยืนต้น ตุยไปที่สุดนะครับนี่เป็นพยุงไทยทั้งหมดนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเนี่ยครับเป็นไม้อย่างอื่นที่เอามาปลูก ผสม นะครับ ในสวนป่านะครับ แต่เพราะว่าจะทำให้มันเป็นสวนป่าแบบ 100% นะครับสวนป่าที่เป็นแบบเป็นไม้ยืนต้นนะครับอันนี้เป็น ยางนานะครับยางนา3 ปีเดี๋ยวให้ดูยางนา3 ปีก่อน นะครับต้นยางนานะครับก็มีตั้งแต่ขนาดที่2 ปี 3 ปีจนถึง8 ปีนะครับถ้าต้น8 ปีก็ จะอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ฝั่งนั้นต้นใหญ่เลยนะครับ นี่เป็นต้นยางพลวงนะครับ สวยสวยมากเลยนะครับเนี่ย นี่ โอ้โหใบมันสวยมากเลยนะครับหรือว่าต้นกุงนะครับ ครับก็ปลูกในผสมผสานไปในสวนป่าแต่วันนี้ผมพามาเดินนี่ครับดูต้นพยุงเลยนะครับ พยุง ปลูกห่างๆนะครับพยุงเขาจะไม่ชอบใครว่าไม่ชอบที่เราแบบ ปลูก ทีๆนะครับเขาจะชอบแบบปลูกห่างๆแล้วก็แบบโดนแสงแดดนะครับ ดูแลส่วนการดูแลนะครับก็ช่วง ปี 1-3 ปีแรกนะครับ ถ้าใครมี น้ำก็ลดก็ดีนะครับผมทำให้ เขานะครับจะโตดีนะครับแล้วพอเขาโตติดแล้วนะครับก็ มีแต่งกิ่งบ้างนิดนึงนะครับแล้วก็ที่เหลือคือปล่อยให้ขึ้นตามแบบ ธรรมชาติไปเลยนะครับอันนี้ก็เป็น มีกล้วยด้วยนะครับ นี่เป็นปีแล้ว นี่ออกเป็นปีกล้วยแล้วนี่ครับปีกล้วยต้นนี้คือตั้งใจที่แรกก็ จะเอามาปลูกให้มันเป็นแบบ เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับสวนป่านะครับแต่เราก็ได้กินผลมันด้วยนะครับเนี่ยแถวนี้ผมจะปลูกเป็นกล้วยหมดเลย ดูครับเนี่ยให้ดูต้นพยุง สวยนะครับโอ้โหสวยมากเลย นี่ ขาวๆนะครับ ต้นนี้แบบ ผิวมันนะครับเพื่อนๆจะแบบมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ขาว ร่มรื่นนะครับร่มรื่นมากเลย ไม่ได้มาแต่งกิ่งมัน ฟังนี่ ตรงนี้ด้วยต้นกรุงต้นนี้ ความสูง ประมาณ6 เมตรได้ช่วงนี้ยุงเยอะนะครับเพื่อน ผมก็ใส่เสื้อกันยาวนะครับลงมาสวน เดี๋ยวให้ดูต้นกาแฟ นี่ต้นกาแฟ เพิ่งจะได้มาปลูก มีตั๊กแตนด้วยนะครับนี่ นี่ มีตั๊กแตนด้วยเว้ย เนี่ยจับอยู่ต้นกาแฟนะครับนี่ผมเอา สั่งทางเป็นของพันธุ์เขาเรียกว่าโรบัสต้านี่แหละมาปลูกนะครับ ปลูกที่แรก ประมาณคืบหนึ่งนะครับตอนนี้ก็คือขึ้นมาอีกเป็น2 เท่าแล้วปลูกได้ประมาณ2 เดือนนะครับประมาณ30 ต้นได้ นะครับในสวนป่านะครับ ต่อไปนี้เราจะมี กาแฟนะครับนี่ เราจะมีกาแฟกินแล้วนะครับ ไม่รู้ว่ากี่ปีนะเดี๋ยวผมก็จะมา อัปเดตให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆเนาะอันนี้ปลูกในสวนป่า นะครับเดี๋ยวให้ดูต้นยางนาอีกหนึ่งก่อน นี่ต้นยางนาต้นนี้ ประมาณ6 ปี ในความสูง ประมาณ10 กว่าเมตรได้แล้วเนาะ มันร่มรื่นนะครับผมยังไม่ได้มาสำรวจ ข้างล่างนะครับว่ามี เห็ดเกิดหรือเปล่านะ แต่ก็เท่าที่ดูนะครับก็ยังไม่ได้มีเห็ดนะครับ เห็ดที่เป็นแบบเห็ดเกิดนะครับแต่มีแต่แบบ ตามธรรมชาติพวกเห็ดโคนอย่างนี้มีอยู่แต่เป็นเห็ดอย่างอื่นนี่ยังไม่มี นะครับ นี่ก็เป็นต้นยางนา นะครับต้นกล้วย แปลนกล้องให้ดูด้านหลังก่อน ก็มีสักนะครับเอามาแซมสัก2 ปีนะครับเพื่อนๆเนี่ยแถวนี้ประมาณ30 ต้นได้ ต้นสัก30 ปี คือปลูกนะครับมันเป็นป่าไปหมดแล้วนะดูฝั่งนู้น ต้นสักต้นนั้น10 ปี สูงประมาณกับจะ20 เมตรได้สูงที่สุดในสวนโอ้ยยุง รีบเดินออกก่อนให้มีกล้วยน้ำว้านะครับ นี่กล้วยน้ำว้า นะครับ จากที่ ปลูกนะครับให้ ผมปลูกยางนานะครับนี่ที่เรียกผมปลูกยางนาเดี๋ยวให้ดูต้นยางนาก่อน นี่ผมปลูกต้นยางนาต้นนี้นะครับ แล้วผมก็ปลูก ต้นกล้วยนะครับเพื่อนๆนี่ ให้มันเป็นพี่เลี้ยงด้านข้างต้นยางนาดูต้นกล้วยได้ตัดไปแล้วนะครับ อันนึงนะครับนี่ อีกหวีอีกเครือหนึ่งนะครับก็ เป็นลูกแล้วครับติดลูกแหละนี่ครับ นี่เป็นต้นมะฮอกกานีนะครับเพื่อนๆมะฮอกกานี2 ปี ดู มะฮอกกานี2 ปี ต้นสูง นี่นะครับเพื่อนๆให้ดูต้นอันนี้ก่อน ต้นยางนาที่ผมบอกว่า ถึงว่ามันจะต้นใหญ่แค่ไหนเนาะ มันก็ตุยได้นะครับ เหมือนอย่างเช่นต้นนี้ยืนต้นตุยสาเหตุ จากแมลงเจาะนะครับ นี่ตุยแล้วต้นนี้เสียดายมากเลย ไม่เป็นไร ต้นที่แข็งแรงก็คือต้นที่อยู่รอดนะครับ เราก็ดูแลเท่าที่เราดูแล ได้นะครับ โอ้ผมชอบต้นนี้มากเลย ต้นกาแฟนะครับนี่ มันโตดีนะครับ เพิ่งจะดูดิใบแตกกิ่ง แตกยอดออกมาสวยต้นยางนา ยางนาล็อตนี้7 ปี มีประมาณเกือบ40 ต้น นะครับ ในสวนป่า พยุงนะครับ ปลูกข้างๆกันเลยนี่เป็นพยุง นี่เป็นยางนา นะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆต้นพยุงก่อน ยุงนี่ อันนี้เป็นต้นพยุง ยางนา ปลูกข้างๆกัน นะครับ ธรรมชาติไปเลย นะ เนี่ยฝั่งโน้นก็เป็นป่าค่อนข้างที่จะรกหน่อย เดินมาอีกเดินมาอีก มาดูยางนาก่อน ยางนา สองต้นนี้ลงเชื้อเห็ดไป แต่ยังไร้วี่แวว นะครับ เป็นเห็ดป่าทั่วไป ยังไม่มีนะครับ ยังไร้วี่แววเลย เกิดจากอะไรไม่รู้ ต้องรอแบบ อุณหภูมิ ที่เหมาะสม นะครับ กว่าที่เขาจะ เป็นเห็ดนะครับ นี่ก็เป็นต้นแดง นี่ครับเป็นต้นแดงปลูกใกล้ๆกันหมดเลยนะครับ เป็นสวนป่า โอ้ย ยุงก็เยอะนะครับ เดี๋ยวผมเดินออกไปข้างนอกโอ้น้อยนา พามาดูน้อยนากันครับ ก่อนที่จะ ออกไป มาดูครับ โอ้โห ดูน้อยนาลูกนี้ เบิ่มเลย ดูดูดู นะครับ นี่โอ้เดี๋ยวนะ ให้กล้องมันโฟกัสนิดนึง นี่ เด็ดได้แล้วมั้งเนี่ย นะครับ ในสวนป่านะครับ มีทั้ง ผลไม้นะครับ แล้วก็เป็นปลูกป่าไป เดี๋ยวผมเด็ดดีกว่า เด็ดแล้วครับ สุกแล้วเนี่ย โอ้โห โห นี่เลย นี่ครับ อันนั้นไว้ให้นกมันกินนะครับ ไอ้ที่สุกคาต้นก็มีเนาะ อ่ะโอเคครับผมยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตสวนป่าให้เพื่อนดูเรื่อยๆนะครับ ผมวันนี้ก็สวัสดีครับ